สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อแนนวันญาพรได้รองเท้ามาแจกเพื่อนๆนะคะ ป๊าด ตอนนั้นเด็ก แม่สี่ใส่ได้ไหม ต้องได้สักคู่นั่นไงลายเสือดาวนะแม่ พี่น้อง แม่แม่ใส่คู่นี้ แต่แจ้งเจ้าสร้อยคอยเบิ่งดู ลายเสือดาวอยู่ไหน ลายเสือดาวอยู่ใส่ ใส่คอยเบิ่งแน่ใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวนี้ ใส่เสื้อก่อน
อ๋อเฝ้าจะเลยคือน้ำพอนะ
เสียดายพอนะ สาวแจ็คกี้ค่ะ สาวแจ็คกี้สาวแจ็คกี้
ขอบคุณค่ะ
เอาใส่ได้นะ
ได้แล้วเนาะ
<laughs>
รวมพร้อม
เออ แม่ซี ของแม่เด้ <laughs> คู่นี้ไม่ได้เหรอ เออนี่เลยอันนี้ได้อันนี้ได้ ใส่ดู ถอดอันนั้นออกก่อน นั่งไปย่าผมขาว อิ๊ว <laughs> ต้องเป็นต้องเป็นสาวสองโอ้ยเนาะ แม่ใส่ดู มันไง ไม่ได้ มันใหญ่เกิน สาวลิซ่าตัวนี้ สาวลิซ่ามันหนายืด เอาแม่เอาไปใส่เลยเอาไปใส่เลย ไหน ปาดแม่เพชรใส่ได้แจ๋วเลย สวยน่ะ หนูเอามาแจก เอาเลยค่ะแม่ให้ฟรี ของหนู
เอ้าเหรอ
ให้ฟรี อุ้ยแม่สวยจัง แบลให้ แบลมากเลยอ่ะ ไม่นัวมาแจก หนู แม่โต้งมาดิ ได้แม่ได้ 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 ได้บ่ ตั้งใจไหม ใส่วิกใหม่ก่อน แม่ต้อง แม่ต้องใส่ให้เบิ่งแน่ <laughs> มาสวยแท้ ปาด บีปารวีได้อะไร มันไม่กันน้ำ ยืนคู่กันหน่อย ยืนคู่กันหน่อยปาด สวยจังเลยอ่ะ สาวโคเรีย สาวโคเรียที่แปลว่าวัวเลีย <laughs> โมเมนโคเรียเกาหลีเด้ โคเรียที่แปลว่าวัว ปาดแม่เพ่นคือ แป้วแถว
เวลาสูเดลาใส่บัดนี้ต้องเอาสูต้องเอาสูเดลาใส่เด้
เราบ่ใส่เราว่าเรา บ่มั่นใจพะนะ
ใส่รองเท้าคู่นี้เราใส่สูทกางเกงขาสั้นนี่เลย
เอาสวยได้แม่ เห็นของพี่แจ็คกี้ไป ปุ่น
ได้ ว้าเฮ้ยแกขึ้นเลยแก ใส่
ปุ่น
ลายเสีย
แม่เสียสาวจ้า
ใส่ได้บ่ละหลอด
เลิศเด้อ
เอาแจ็คกี้อันนี้เธอใส่บ่ได้บ่
นี่แม่ ใส่ได้พอดีพอดี คู่นี้เด้พี่ น่าจะไซส์เดียวกันนะ
แกใส่เอง
เดี๋ยววันแล้วสิเดี๋ยวนี้มันปวดขา
จัดไปค่ะจัดไป
ได้ ได้ ได้
มันปวดขา
ได้ไหม ปาด
ไอ้ห่าใส่ออกไปแล้วมันผู้ชายถือออกมาเนี่ยมันตลกจัง
ว่าแมนซินเดอเรลล่าใส่ได้สุดหัวโลด
เข้าใจเข้ามาตลกไว้ฮะ
สาวงาม คู่นี้ยังไม่มีใครใส่ได้เลย ทำยังไงดี ป้ากันใส่เกือบยางได้ไหม
มาถอนเลย
เอาเอาเอา เหลือคู่นี้นะคะใครจะเป็นคนได้นะคะ วันนี้เรามีรองเท้าสวยๆมาแจกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เหลือหนึ่งคู่ สวยๆแต่ว่าน่าจะไซส์ประมาณสี่สิบห้า ไซส์สาวสองนะคะ มวนมวนมวน
ใส่ได้ อีบอลอีบอลใส่นี่อีบอลใส่
ใส่ดู ให้พระเอกโมทนาเดชใส่ค่ะ ขออภัยในความไม่สุภาพนะคะ เอาเธอใส่แต่พอดีเด้ เธอวันประกวดมีตไง
โอ้ยบอ
วันประกวดมีตใจเกินร้อยเร็ว
มันหัวสิความเลย
มันได้ธนเดชมันได้
เดินเดินเดิน
แท้แด้แด้แด้ พอดีเป๊ะ
เบิ้งเบิ้งขา เบิ้งขาปั่นมาสั่น
พอดีเป๊ะเลย ตกเป็นของโมดธนเดชค่ะ
จะได้โลกเดี๋ยวแบบโลกจาก ได้โลกโลกย่ำใจมันไง ย่ำใจมันไง
เลิศ บีปาลวีใจบอถอนเลยพี่น้อง ถ้านาสีใจครูแม่เพ่นนะ มันจะสวย เป็นส้น
ใส่แล้วเมื่อกี้นี่
วัด
เอาที่เขา
สนุกสนาน เออ
เอามันพอดีพอดีเลยไหม
มันนิ่มด้วยนะ เดี๋ยวฉันยางมาเบิ่งทางนี้ก่อนผู้ใดอ่ะนั่งพยาผมขาวไหม ใช่ออกสากปะค่ะ
เพลงนี้ครับผมมอบพิเศษสำหรับคนที่รักเดียวใจเดียวของบอยศิริชัยครับ
แม่มันสวยนะ
อดีตไม่สำคัญปัจจุบันสำคัญที่สุดครับ
เป๊ะ เอามาแต่งหน้าคือกันแท้
ตาแตก
สวยนะคะ
กระโปรงเราเนี่ยขาด
เสียดายบ่ได้เอามาหลายมันนั่นรถจอดอยู่ไกล หนูหอมาได้ซ้ำนี่มันเต็มรถหนู มันมีหลายอย่าง มันมีชุดสวยๆด้วยนะ แต่ว่าหนูออกมาไม่ได้ รถหนูเต็ม เอาไว้โอกาสหน้าก่อน
เอาคุยยังไงมาฝากให้เด้อ
แม่ใส่รองเท้าเบอร์อะไรโอเคค่ะ
สี่สิบห้าสี่สิบหก
บ๊ายบาย